สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐกิตาใจรวมกูลค่ะ
ดิฉันรัชยาลักษณ์ภักดีค่ะ
แผนกวิชาการท่องเที่ยววิทยาลัย
ท่องเที่ยว บริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเท
บริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเท พ
พ
วันนี้เราจะมาเสนอเมนูน้ำพริกกากหมู
กากหมู
หมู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 นะคะ กับโครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix It จิตอาสา ปีงบประมาณ 2564 ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะพี่ฟิว มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูส่วนผสมของน้ำพริกกากหมูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากกระเทียม
โอเค
หอมแดง พริกป่น น้ำตาลทราย ใบมะกรูด ผงปรุงรส
ค่ะ
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ กากหมู
เย
นะคะ
้
จริงๆแล้วนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องเอาไปทอดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมแดง กากหมู ใบมะกรูดนะคะ พวกนี้จะต้องเอาไปทอดก่อน อันนี้คือที่สำเร็จแล้ว หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้อง เอามาคลุกค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญ เริ่มต้นจาก
อ่า
พี่ฟิวใส่กระเทียมลงไปค่ะ
โอเคค่ะ
ถูกต้อง
หมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เลิศใส่หมดเลยค่ะ
ต่อไปค่ะมีแล้วมั้งคะ
หอมแดงค่ะกระเทียมเสร็จแล้วไปหอมแดงนะคะ
โอเค
หอมแดงต่อด้วย
อ่า
ผงปรุงรส
โอเคใส่หมดเลยนะคะ
หมดเลยค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเค คนให้เข้ากันก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสด้วยน้ำตาลและพริกป่นนะคะ
อ่า
อันนี้ใส่พอประมาณพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ พอดีพอดีค่ะ เอากะด้วยสายตา
ประมาณ ประมาณนี้เนาะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกป่น
แล้วก็ ใช่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลย กากหมู โอเคนะคะ
โอเคใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยแน่นๆจุกๆค่ะน้ำพริกกากหมูแน่นมากแม่นะคะ
เรียบร้อย
คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน และสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะจะบอกว่าน้ำพริกกากหมูอ่ะเป็นอาหารแปรรูปที่สามารถนำมา กินคู่กับอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปล่าเอยข้าวผัดเอยข้าวผัดน้ำพริกใช่ไหมคะน้ำพริกกากหมูผัดซีอิ๊วน้ำพริกกากหมู ทำราดหน้าได้ไหม ยังไม่ได้ยังไม่ advance ขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันเป็นของที่สามารถเก็บไว้รับประทานได้นะคะ
อืม
โอเคค่ะ
อ่าค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วน้ำพริกกากหมูของเรา
อืม
สวยงามมากแม่
น่ากินไหม
จบไปแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกกากหมูจากแผนกวิชาการท่องเที่ยววิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้ำพริกกากหมูอันนี้นะคะสามารถนำไปทำได้จริงๆใช้
ใช่ค่ะ
รับประทานจริงๆในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่
สามารถติดตามหน้าที่นะคะที่ BC-BAT Online Class นะคะผ่านช่องทาง YouTube นะคะแล้วก็อีกช่องทางนึงนะคะสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะของแผนกวิชาการท่องเที่ยวเองเลยนะคะคือ BC-BAT Tourism BC-BAT ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์นักกิตาแล้วก็ทางอาจารย์ฟิลเองนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย